สวัสดีครับ Klamasii talk ในวันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงหนึ่งในจะเรียกว่าอะไร spin-off side story ของการ์ตูนสุดฮิตอย่าง saintseiya นะครับที่มีภาคแยกออกมาเป็นตัวเอกผู้หญิงนะฮะนั่นก็คือ Saintia Sho นะครับซึ่งในที่สุดนะฮะ เขาก็จบลงแล้วนะ16เล่มจบนะครับก็ถือได้ว่าระดับกลางๆนะก็ไม่ได้ยืดยาวมากนะฮะ เกริ่นนำกันอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับ Saintia Sho นะฮะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้สนใจหรือว่าติดตามกันนะฮะแล้วก็บังเอิญผ่านมาฟังในช่องนี้นะครับ Saintia Sho เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เซนที่เป็นผู้หญิงอันนี้คือเซนเป็นผู้หญิงจริงๆเลยนะ เพราะว่า ตามกฎของบรรดาเซนในการ์ตูน saintseiya นะฮะ จะเป็นที่รู้กันว่าเซนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดจะมีผู้หญิงที่จะมาเป็นเซนเนี่ยก็จะต้อง ลบความเป็นชายไปโดยการใส่หน้ากากนะฮะอย่างมารีนไชน่าอะไรอย่างงี้นะหรือว่าจูเน่เราจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะใส่หน้ากากกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับ Saintia Sho ก็คือเป็นเซนหญิงจริงๆเลยที่ไม่ต้องใส่หน้ากากนะฮะเพียงแต่ว่า คนที่รู้เรื่องราวของเซนเทียเนี่ยก็ ตอนแรกผมนึกว่าน่าจะเป็นความลับมากนะแต่ว่าพอไล่อ่านไปอ่านมาเอ๊ะทำไม อาโกเซนเนี่ยรู้ เคียวโกรู้ ซิลเวอร์เซน ก็รู้คุณมารีนก็รู้แต่บลอนเซนไม่รู้นะครับในเรื่องของเซนเทียนะฮะการมีอยู่ของเซนเทียเนี่ยนะครับก็เหรอ ตามนั้นก็ตามนั้นเนาะพวกเซย่าเขาคงออกไปรบกันหนักมากจนไม่มีเวลาหรือว่าไม่ได้ ทำความรู้จักกับเซนเทียอะไรเหล่านี้นะฮะ ซึ่งในไทม์ไลน์ที่ Saintia Sho เขาเล่าเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็น ช่วงตั้งแต่ก่อนที่จะเกิด Galaxian War นะฮะก็คือกำลังจะมี Galaxian War แล้วแหละแล้วก็ไล่ไปจนถึงจบศึก12ปราสาทที่พวกเหล่าเซย่าเขานอนบาดเจ็บกันอยู่นะฮะก็พักรักษาตัวกันอยู่แล้วก็เหล่าเซนเทียเนี่ยก็มี mission ที่ต้องออกไปจัดการซึ่งการรับคำสั่งของเซนเทียเนี่ยนะฮะก็จะขึ้นตรงกับคุณหนูซาโอริเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งในเซนเทียเนี่ยเขาออกตัวเลยว่าเขาคือเลขาของคุณหนูซาโอรินะฮะ ทีนี้เราก็มาที่ เนื้อเรื่องกันบ้างในเรื่องนะฮะมันก็จะเปิดมาที่ตัวละคร2พี่น้องก็คือเคียวโกะกับโชโกะนะฮะที่ คนพี่เนี่ยเคียวโกะเนี่ยเขาหายตัวไปนะครับก็ปล่อยให้น้องโชโกะฝึกอยู่กับคุณพ่อนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยน้องโชโกะนะก็ได้เจอกับผู้หญิงประหลาดที่มาบอกว่า เนี่ยเธอจะต้องเป็นแม่ของฉันนะอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็กลายเป็นว่า โชโกะเนี่ยกลายเป็นร่างสถิตของเทพอีลิสนะฮะ เทพอีลิสคือใครมาแปะรูปให้นี่นะจ๊ะ คือถ้าเราย้อนกลับไปในยุคที่ saintseiya รุ่งเรืองเป็นแอนิเมชันแรกๆนะมันก็จะมีพวกภาคพิเศษออกมาเป็นตอนสั้นๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็อีลิสก็คือหนึ่งในนั้นไม่แน่ใจว่าชื่อตอนแอปเปิลทองคำหรือเปล่านะฮะ ซึ่งโอ้ภาคนั้นเนี่ยเฮียวกะของผมก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ <laughs> อ่ะกลับมาที่ Saintia Sho กันต่อนะครับก็ทำให้เคียวโกะเนี่ยก็เลยปรากฏกายออกมาเพื่อจะช่วยโชโกะนะครับทำให้โชโกะได้รู้ว่าที่พี่สาวตัวเองหายไปเนี่ยก็เพื่อที่จะไปฝึกเป็นเซนเทียนี่เองนะครับแล้วก็มาปกป้องอาเทนานะฮะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยดันโดนจับไปเป็นร่างสถิตของอีลิสนะฮะ ทีนี้แหละครับเมื่อโชโกะตกเป็นที่หมายปองของ เหล่าลูกสมุนของอีลิสนะฮะซึ่งในนั้นก็จะเรียกว่ามีไดแอดนะครับไดแอดนี่น่าจะเป็นระดับขุนพลเนาะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวก Ghost นะฮะซึ่งชุดคอร์สเขาจะเรียกว่า Leaf นะครับ อ่ะทีนี้ พอโชโกะเนี่ยจะต้องถูกจับไปเป็น ร่างอวตารของอีลิสแล้วยังไงล่ะอาเทนาแล้วก็เคียวโกะเนี่ย ก็เลยต้องมาปกป้องโชโกะนะฮะเพื่อไม่ให้อีลิสได้เกิดนะครับอ๋อทีนี้บุญภาวาสนาส่งเลยครับ ระหว่างบุกชิงตัวกันไปกันมานะฮะอีลุงตุงนางน่าดูเหมือนกันนะครับ เคียวโกะก็เข้ามาขวางการพยายามที่จะสิงสู่ของเทพอีลิสนะฮะเลยทำให้ตัวเคียวโกะเนี่ย ดันกลายไปเป็นร่างสถิตแทนนะฮะคือถึงจะไม่ใช่ร่างแท้นะแต่ก็อ่ะเหมือนกับอีลิสก็แบบอ่ะเอาไอ้นี่ก็ได้วะประมาณนั้นนะฮะก็ทิ้งชุคอสอุคูเลลูสให้กับโชโกะไว้ดูต่างหน้านะฮะทีนี้แหละครับนี่ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้โชโกะหรือตัวเอกของเรานะฮะตัดสินใจที่จะขอฝึกฝนเพื่อที่จะเป็นเซนเทียแทนตำแหน่งของพี่สาวซะเลยนะครับ ทีนี้เมื่อตัดสินใจที่จะเป็นเซนให้ได้นะฮะโชโกะของเราเนี่ยก็เลย ถูกส่งไปฝึกวิชากับเซนหญิงนะฮะพาโวมายุระนะครับซึ่งโชโกะเนี่ยก็ได้แสดงพรสวรรค์นะบวกกับการที่โดนเลือกให้เป็นร่างสถิตนะฮะทำให้มีพลังแฝงอยู่ในระดับหนึ่งนะก็เลยทำให้ใช้คอสโมได้เร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ฝึกอีท่าไหนก็ไม่รู้จริงๆก็ยังฝึกไม่เสร็จด้วยนะแต่ว่า ถูกส่งให้มารับงานก่อนนะฮะซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการช่วงชิงร่างของเคียวโกะนะอีริสก็จะยังเหมือนกับใช้ร่างเนี้ยได้ไม่เต็มที่นะฮะสลับให้เห็นกับ เหตุการณ์ในเนื้อเรื่องปกตินะว่าตอนนี้มันไปถึงตรงไหนแล้วตอนนี้เป็น Galaxian War แล้วนะตอนเนี้ยไปถึงที่ Sanctuary แล้วนะแล้วระหว่างนั้นก็คือทาง Sanctuary เขาก็จะทำอะไรให้เราเห็นกันเป็นระยะระยะนะฮะเคียวโกะก็อาจจะส่งโกเซนคนนั้นไปโน่นส่งคนนั้นไปนี่มีภารกิจโกเซนให้เราเห็นบ้างนะฮะซึ่งโกเซนที่แลดูจะบทเด่นหน่อยนะครับสำหรับภาคนี้นะฮะนั่นก็คือ Scorpion Milo นะครับ จริงๆแล้วที่ เรียกว่าโดดเด่นหรือว่าได้เฉิดฉายเนี่ยน่าจะเพราะเขาเขียนเรื่องให้ว่าในสมัยที่สองพี่น้องนี้ยังเป็นเด็กนะครับ มิโลเนี่ยเคยไปช่วยเด็ก2คนนี้เอาไว้นะฮะซึ่งโชโกะเนี่ยก็จะจำมิโลได้นะครับ แล้วมันก็จะมีในส่วนขยายภาคหลักด้วยนะฮะว่า ทำไมในช่วงศึก12ปราสาทเนี่ยอาเทนาถึงดูแบบไม่ค่อยมีพลังอะไรเท่าไหร่เลยนะครับคือก่อนหน้านั้นด้วยนะ เพราะว่า อาเทนาเนี่ยนะครับก็คือเอาพลังคอสโมเนี่ยไปช่วยเคียวโกะกับโชโกะในศึกช่วงแรกนะฮะที่มันเกิดขึ้นตอนช่วง Galaxian Wars เนี่ยนะฮะ แล้วพลังก็ยังไม่ฝืนนะฮะก็เลยทำให้อาเทนาก็จะดูอ่อนแอหน่อยนะฮะที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมอาเทนาดูไม่ค่อยเก่งเลยอ่ะเป็นเทพแต่โดนจับตลอดอะไรมานี่อันนี้เขาก็แก้ต่างให้ตรงนี้นะฮะในช่วงศึก12ปราสาทนะไม่รวมศึกอื่นนะฮะนอกจากนั้นก็จะมีการให้คุณมารีนเนี่ยมาช่วยฝึกเหล่าเซนเทียด้วยนะเนี่ยที่บอกว่าทำไมมารีนถึงรู้ว่ามีเซนเทียนะเพราะว่ามารีนมาเป็นครูฝึกสอนให้กับเหล่าเซนเทียนะครับ ระหว่างนี้ก็จะมีการปรากฏตัวของเซนเทียคนอื่นๆออกมาอีกนะฮะเพื่อให้มัน ครบทีมนะฮะแนะนำตัวละครเพิ่มเดี๋ยวพอครบทีมปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมี mission ที่ต้องไปทำแล้วนะครับทีนี้พอมันจบ ช่วงศึก12ปราสาทเนี่ย ภารกิจใหม่ของเหล่าเซนเทียก็จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ หลังจาก 12 ปราสาทนะครับเราบอลเซนทั้ง 5 นะฮะก็นอนเป็นผักกันอยู่บนเตียงนะครับทำให้ เป็นหน้าที่ของเหล่าเซนเทียที่จะต้องเดินทางไปหยุดยั้งการคืนชีพโดยสมบูรณ์ของอีลิสให้ได้นะฮะ ทีนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเทพอาร์เทมิส เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเพราะว่าอาร์เทมิสเนี่ยก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยนะฮะก็ให้ gadget มานะ เพื่อที่จะได้สามารถเอาไปต่อกรได้นะฮะ ใน part นี้นี่คือโชโกะก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเขาก็ต้องการที่จะแบบขอเวลาให้เขาได้คุยกับพี่เขาหน่อยเขาอยากจะช่วยพี่เขาออกมาให้ได้นะฮะ ซึ่งคราวนี้ก็มีเซอร์ไพรส์มาด้วยนะครับเพราะว่านอกจากอีลิสแล้วก็ยังมี แอลิสหรือว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะเรียกกันว่าอาเลสนะฮะ โดยที่อาเลสนี่ก็ใช้ร่างของเจมินี่ซากะนะครับ และพอมีซากะโผล่มาอย่างนี้นะฮะ เหล่าโกเซนก็ ต้องออกมาร่วมแจมกันแบบเต็มตัวแล้วล่ะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องเราก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงบทบาทของตัวละครกันดีกว่านะครับ คือเหล่าเซนเทียเนี่ยเขาก็จะมีบทบาทโลดแล่นอยู่ตลอดทั้งเรื่องอยู่แล้วนะเพราะว่าก็ตามชื่อเรื่องนะฮะแต่ว่า มันก็จะมีหลายครั้งเลยที่ ใน การศึกเนี่ย มันก็ต้องมีคนมาช่วยนะฮะหรือว่าบางทีก็อาจจะโชคดีที่รอดมาได้อย่างนี้นะอาจจะเป็นเพราะว่าความเป็นเซนเทียนะฮะน่าจะเป็นการ support มากกว่าที่จะเป็นการแบบ ออกรบแบบแนวหน้าอะไรอย่างนี้นะ คือสู้ศึกโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะเป็นเซนต์มากกว่านะครับทีนี้ตัวเอกโชโกะที่ยังดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยเนี่ยนอกจากใจสู้แล้วก็มุทะลุเนี่ยก็ character ก็อาจจะดูคล้ายๆเซย่าหน่อยนะครับ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็โดนช่วยไว้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าการวางพล็อตให้มันเป็นทีม support หรือเปล่านะบวกกับในจังหวะที่บอนเซนรักษาตัวกันอยู่คนที่มาช่วยก็เลยกลายเป็นโกเซนที่จะมาออกศึกนะฮะแล้วก็เป็นการแย่งซีนกันเป็นระยะระยะด้วยนะฮะจนในศึกสุดท้ายนะครับ และในครึ่งหลังเนี่ยนะฮะโกเซนก็จะแบ่งหน้าที่กันออกปฏิบัติภารกิจนะฮะที่จะว่าเด่นๆเนี่ยก็ยังคงเป็นมิโร่นะ ที่จะมีคิวบูโชว์ค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะรองลงมาก็ไอโอเรียก็มีนะไอโอเรียก็มีคิวบูที่ออกไปต่อสู้กับ เขาเหมือนกันนะครับ คือทั้งเรื่องเนี่ยนะครับ
โกเซน
ทั้งที่อยู่และเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นครบทั้ง12คนนะฮะมากน้อยอะไรก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าเห็นทั้ง12คนแน่นอนนะฮะ อันนี้สารภาพจากใจนะในฐานะที่ก็ตามอ่านมาตั้งแต่แรกนะฮะโดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าความโดดเด่นเนี่ยมันไปอยู่กับโกเซนที่ปรากฏตัวซะเยอะนะฮะ เยอะมากกว่าเหล่าตัวเอกที่เป็นเซนเทียซะอีกนะครับ และบทสรุป การคงอยู่ของเซนเทียเนี่ย อันนี้ก็แอบเซอร์ไพรส์นะว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วคือมันก็สู้กันมาขนาดนี้แล้วก็ การที่คงอยู่มีก็เหมือนไม่มีแอบไอ้นี่เหมือนกันนะรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้เอาอย่างนี้เลยเหรอวะ แต่ก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดก็ได้เพราะว่ามันจะได้แบบไม่ต้องมากังขาว่าอ้าวแล้วยังไงแล้วปัจจุบันนี้เซนเทียเป็นอย่างไรกันอยู่กันอย่างไรอะไรอย่างนี้นะฮะ อ๋อแล้วก็ในความเป็นชื่อเจ้าของเรื่องนะฮะมันก็จะ มีภารกิจบางอย่างนะฮะที่ทำให้ มันเป็นหน้าที่ของเหล่าเซนเทียที่จะปฏิบัติได้นะฮะคนอื่นอาจจะทำไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคือคนที่จบหลักสูตรเซนเทียเนี่ยก็จะต้อง ทำได้นะครับ ทำให้มันมีเหตุผลในการรองรับนะฮะว่า ทำไมเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ตอนแรกเราก็กังขาว่าเอ๊ะโชโกะมันยังแบบเหมือนกับยังฝึกไม่สมบูรณ์ดีนั่นในศึกแรกที่เขาต้องแบบมายุรารีบส่งมาก่อนใช่ไหมฮะแล้วต่อมาก็มาฝึกกับมารีนก็จะดูแข็งแกร่งขึ้นนะฮะแต่ว่าเอาเข้าจริงก็ ตอนต้นเรื่องเขาเคยเกริ่นกันแล้วว่าตอนที่ฝึกเป็นเซนเทียเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ5ปีได้นะแต่ว่าโชโกะเนี่ย ฝึกไม่ถึงซึ่งท้ายที่สุดแล้วมันก็มีเหตุผล ในการรองรับว่าการที่ให้เหมือนกับโชโกะเนี่ยฝึกไม่สำเร็จ เพื่ออะไร สำหรับผมแล้วรู้สึกว่า Saintia Sho เนี่ยนะฮะ ให้ความรู้สึกแปลกใหม่ไหมก็มีนะครับก็มีนะฮะคือไอการที่เปลี่ยนทีมตัวเอกให้มันกลายเป็นผู้หญิงทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มันก็ให้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับว่าอ๋อถ้าหากว่าบรรดาเหล่าเซนที่ปกป้องอาเทนาเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เขาจะไปต่อสู้อย่างไรจะดำเนินเรื่องไปในวิถีทางไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ แม้ว่ามันจะมีบางซีนบางอย่างนะฮะหรือว่าบางพล็อตที่มันก็คล้ายๆกันนะคล้ายๆกันไปหมดนะไม่ว่าจะเป็น dialogue ที่เราจะคุ้นหูมากว่าเขาคือ Silver Saint ที่มีความเก่งกาจระดับ Gold Saint เลยทีเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะหรือแม้แต่คนที่เคยเป็น Saint แต่ว่าหันหลังให้กับการเป็น Saint แล้วมาเข้ากับฝั่งศัตรูอะไรอย่างนี้นะมันก็เป็นพล็อตที่เราก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยนะฮะ แต่ถามว่า ไอ้มีความแปลกใหม่ไหมมีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะชอบมากกว่าความแปลกใหม่นั่นก็คือการที่ทำให้เราได้หายคิดถึงนะครับเพราะผมเชื่อว่าในช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่า Saint Seiya เนี่ยค่อนข้างที่จะขายอะไร Gold Saint ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็น Lost Canvas ที่ Gold Saint ก็จะมีบทเด่นใช่ไหม แล้วพอความสำเร็จของ Lost Canvas ก็มีSoul of Gold ตามออกมาที่ปลุกชีพเหล่า Gold Saint ให้ได้ เป็นชุด God Cross กันไปด้วยนะครับ ในภาคนี้ก็จะมี Gold Saint ไหมหายคิดถึงเหมือนกันนะฮะก็แล้วก็แอบชื่นชมนะแม้ว่า Gold Saint จะหายไปครึ่งหนึ่งเหลืออยู่6คนนะฮะ ที่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็ พยายามให้เราเห็นบทบาทของทั้ง6คนที่ยังอยู่นะ รวมไปถึง6คนที่จากไปแล้วด้วยนะฮะก็มันก็มีปรากฏกายให้เห็นนะฮะถึงจะไม่ได้เห็นกันทุกคนนะ ใครที่เป็นแฟนคามิลกับชูล่านี่ก็อาจจะน้อยอกน้อยใจหน่อยต้องบอกว่าคามิลกับชูล่าคือ จะเรียกว่าไงดีผมว่าบางทีเหมือนกับคามิลกับชูล่าบทบาทค่อนข้างติดตลาดนะเพราะว่าคนหนึ่งก็ฝาก Excalibur ไว้ที่ชิริวใช่ไหมกับอีกคนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ของฮิโอกะนะฮะ เพราะฉะนั้น2คนนี้ก็เหมือนกับค่อนข้างที่จะติดลมบนนะแล้วก็ตอนที่เป็น ภาคฮาเดสนะฮะตอนที่กลายเป็นเหล่าสเปกเตอร์เนี่ย2คนนี้ก็อยู่ทีมเดียวกับซากะด้วยนะฮะก็จะดูเก่งๆหน่อย ซึ่งปูกับปลาเนี่ย บทภาคหลักก็ดูเลวร้ายแล้วนะฮะในภาคฮาเดสก็ดูไปก่อนเพื่อนเลยครับมันก็จะดูอาจจะดูกระจอกกระจอกหน่อยพอ Lost Canvas เขากู้ชื่อมาใช่ไหมซึ่งไม่ใช่แค่ใน Lost Canvas นะ Soul of Gold ก็มีการพยายามกู้ชื่อของคุณปูคุณปลามาเหมือนกันนะฮะแม้บทบาทของคุณปลาจะดูน้อยหน่อยนะแต่ใน part ของ Death Mark เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะกู้มาเยอะนะฮะและใน Saintia Sho นะครับ Death Mark ก็เหมือนกับ Death Mark เนี่ยน่าจะดูเลวสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาก็เลยพยายามปูบทว่าถึงแม้ว่าเขา จากคนที่มันเลวมากเนี่ยมันก็แค่กลายเป็นคนที่มั่นใจสูงแล้วก็ด้วยความเก่งกาจก็เลยทำให้บางทีมันก็ไม่ค่อยไว้หน้าอะไรใครสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อ๋อแล้วจะบอกว่า บทของ Death Mark เนี่ย ไม่น่าเชื่อว่า <laughs> ก็ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ดูโดดเด่นใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะใครที่เป็นชาวราศีกรกฎก็คงจะรู้สึกชื่นมื่นกันนะฮะ และนี่ก็คือ Saintia Sho นะฮะหลังจากอ่าน16เล่มจบแล้วนะครับ ถามว่าชอบไหมก็ประทับใจระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็ ที่รู้สึกดีก็คงจะเป็นเพราะว่านอกจาก ภาคหลักที่มันจบใน Next Dimension แล้วเนี่ยคือมันก็ยังมีการต่อยอดนะโดยนักเขียนหน้าใหม่ที่เขาก็แบบพยายาม ไปที่มุมอื่นๆไปที่อะไรอื่นๆอย่างเงี้ยนะฮะออกมาให้เราได้ดูได้อ่านกันเรื่อยๆนะมันการ์ตูนมันจะได้ไม่ตายจากไปนะครับก็ดีใจนะฮะถ้ามันจะมีภาคใหม่อีกก็รออ่านอีกเหมือนเดิมนะครับผม